ในวันนี้พวกเรา ร่วมกันบำเพ็ญส่งการบ้าน พุทธชนะทุกข์นะคะด้วยคำพูดของพวกเราที่มาแบ่งปันกันบอกเล่าสู่กันฟังนะคะเราใช้เวลาไป6 ชั่วโมงเศษๆนะคะในวันนี้ ในช่วงท้ายนี้นะคะในช่วงท้ายนี้เรามาฟังสภาวะธรรมพี่น้องที่รับการบ้านของเราก่อนนะคะค่ะเชิญค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะเห็นว่าการส่งการบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ทันสมัยมากเลยนะคะ ทุกครั้งเนี่ยเมื่อมีเหตุการณ์อะไรเพื่อนพี่น้องเราเนี่ยค่ะจะมาบอกค่ะ แล้วก็จะมีโทนค่ะ อาทิตย์นี้จะเป็นเรื่องนี้ อาทิตย์นี้เป็นเรื่องนี้ ซึ่งมันทำให้พวกเราเนี่ยค่ะ มีภูมิต้านทาน เพราะว่าสภาวะอย่างนั้นหรือเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ามันใกล้เข้ามาถึงตัวเราแล้วค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ2 วันที่ผ่านไปนะคะ หลายท่านเริ่มมีภูมิต้านทานนะคะ เรื่องของการเป็นอาจจะได้เป็นเจ้าหนี้นะคะ เพราะว่าสภาวะแวดล้อมเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ได้เตรียมการเรื่องเทคนิคทำใจต่างๆแล้วนะคะค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ บอกได้เลยว่าการส่งการบ้านเรื่องของกิเลสเรื่องของการลดกิเลสเนี่ย มันทำให้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ดีจริงๆค่ะ
ค่ะเชิญออนวิภาค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้รับปัญญาจากพี่น้องที่นำการบ้านมาส่งนะคะก็เห็นชัดเจนในเรื่องของวิบากกรรมเนาะซึ่งแต่ละท่านก็ เชื่อชัดในเรื่องของวิบากกรรมและเรื่องใครจะได้รับอะไรเนี่ย เป็นกุศลของคนนั้นจริงๆนะคะค่ะก็ ขออนุโมทนากับพี่น้องทุกๆท่านนะคะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะเชิญกิ่งแก้วค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ ได้อะไรเยอะเลยค่ะนะคะแล้วก็ได้ยิ่งนั่งรับการบ้านนานวันเนี่ยค่ะก็ยิ่งเห็นเหลี่ยมมุมของบางทีกิเลสก็ซ่อนอยู่ให้เราไม่เห็นว่าตรงนี้มันเป็นกิเลสแต่ก็ ถูกกระทบ ออกมาจนให้เราได้เรียนรู้กันแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ชีวิตประจำวันนะคะเราต้องเรียนรู้อะค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะอนุโมทนาบุญกับท่านครูทุกท่านค่ะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้องที่ร่วมรับฟังรับการบ้านทุกท่านค่ะ
ค่ะเชิญพี่หมอกันดาค่ะพี่หมอกันดาก็เป็นทีมรับการบ้านแล้วนะคะวันนี้มาแวบหนึ่งค่ะเชิญค่ะ
เจริญธรรมทุกท่านค่ะ หลังจากที่หายไปนี่ก็คือก็ยังติดตามอยู่นะคะ แต่ว่า เขาไม่อยากเฉยๆอะค่ะเขาไม่อยากเข้าเฉยๆเราก็ไม่อยากเข้า ถึงเวลาเขาบอก มาเข้าได้แล้วเราก็มาเข้านะคะ แล้วก็พบว่า คือเหมือนกับมันเป็นวิถีชีวิตอะค่ะยามที่เหมือนกับยามมีศึกเราก็มารบนะ <laughs> ยามสงบเราก็ไปพักอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เห็นในเรื่องของความกระชับนะคะ ความชัดเจนแล้วก็การที่จะแบ่งปันแง่มุมที่จะเอาไปใช้เป็นอาวุธที่จะไปฆ่ากิเลสตัวเองอะค่ะซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราไวขึ้นแล้วก็แหลมคมขึ้นแล้วก็พาตัวเองแล้วก็พาคนอื่นช่วยที่เราสามารถที่จะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้นะคะน่าอนุโมทนาค่ะจะพยายาม เข้ามาเสริมเรื่อยๆค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญน้องกุ้งประภัสสรค่ะ
ค่ะ กุ้งจะบอกว่า2 วันเนี้ยเป็นอะไรถ้าเรียกว่าเป็นหนังเด็กอะค่ะห้ามพลาดคือมันเป็นจิ๊กซอว์อะค่ะที่มันต่อเรื่องต่างๆอะค่ะทำให้เราเห็นภาพของการล้างกิเลสอะค่ะแล้วก็ คือกุ้งก็ประทับใจของพ่อบ้านของคุณเสาวรสนะคะแล้วก็ประทับใจที่พี่นิดหน่อยพูดอะค่ะว่า คือท่านไม่สามารถที่จะเข้าใจได้อะค่ะ ก็เลยทำให้เราคิดว่าการที่เราเนี่ยค่ะฟังภาษาไทยเข้าใจรู้เรื่องทุกอย่างเนี่ยเรามีโอกาสที่เราจะเรียนรู้ได้อย่างง่ายอะค่ะ แต่ในขณะที่พ่อบ้านคุณเสาวรสเนี่ยอยากเรียนรู้อะค่ะแต่มีอุปสรรคที่ขวางอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่เราเรียนรู้ได้เนี่ยเราต้องเพียรให้เต็มที่เลยอะค่ะแล้วก็ในเรื่องวันนี้ที่กุ้งฟังพี่หุย คุยสภาวะอะค่ะตอนนั้นกุ้งกำลังนั่งทำกับข้าวด้วยอะค่ะกุ้งรู้สึกเอ้ยเรื่องนี้มันโดนเราเลยอะแล้วกุ้งรู้สึกว่าใช้ได้กะว่าจะไปฟังเรื่องนี้อีกทีนึงเรื่องอย่างของพี่เล็กแล้วก็เรื่องยืมเงินนะคะ พอฟังเรื่องนี้โอ้มันก็โดนอีกทำให้กุ้งนึกถึงตอนที่ล่าสุดปีที่แล้วอะค่ะกุ้งไปสั่งซื้อมังคุดออนไลน์อะค่ะ ปรากฏว่ามันถูกมากเลยค่ะ250 บาท แล้วตั้งนานนะคะกุ้งไม่เคยได้มังคุดเลยอะค่ะทวงหลายรอบก็ไม่เคยได้มังคุดมาเลยอะค่ะจนนั้นนะคะกุ้งก็เอ๊ะแบบเราก็จับกิเลสเลยนะคือเรามีความชังอะเรานั่งคิดเลยนะเงิน250 บาทอะเราคิดว่าเราทำบุญเนี่ยเราทำบุญเยอะ แต่ทำไม250 บาทเราตัดไม่ได้เลยอะแล้วเจอกิเลสตัวชังอะแล้วก็คุยกับเพื่อนไปเรื่อยเลยค่ะจนเพื่อนบอกก็คุยบอกว่าเราก็ต้องกิเลสตัวนี้เพื่อนบอกเราเสียดายไหมบอกไม่เสียดายแต่เราชังคนนิสัยแบบนี้เนี่ยค่ะแล้วพอมานั่งฟังวันนี้เราก็โอ้ได้เห็นเรียงมุมอะค่ะที่ทำให้รู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดเคสอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยในการล้างอะเราจะล้างกิเลสยังไงอะค่ะเราต้องขอบพระคุณนะคะ พี่น้องทุกท่านนะคะที่มาเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะกุ้ง และก็พี่น้องที่ทำการจดบันทึกข้อมูลทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังนะคะอนุโมทนาทุกท่านค่ะ ค่ะการศึกษาของสถาบันวิชชารามนะคะเราศึกษาไปเพื่อที่จะนำชีวิตเราไปสู่สภาพที่มีชีวิตพอเพียงเรียบง่ายร่างกายแข็งแรงจิตใจดีงามจิตใจเป็นสุขนะคะแล้วเราไปปฏิบัติได้ผลอย่างไรเราเอามาเล่าสู่กันฟังในการส่งการบ้านนะคะวันนี้เป็นวันที่2ค่ะยังเหลือเวลาอีก2วันนะคะพี่น้องก็ เตรียมเรื่องมาเล่าสู่เพื่อนฟังได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ